สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะเจอกันวันแรกของสัปดาห์วันแรกของการทำงานแบบนี้เนี่ยเรายังคงมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจเป็นข่าวสร้างสรรค์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและการดูแลตัวเองมาฝากกันในช่วงแรกนี้เริ่มต้นกันที่คนทันโรคก่อนค่ะ
อากาศที่ร้อนขึ้นไม่ได้ส่งผลกระทบกับเราๆเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลกระทบไปถึงสัตว์เลี้ยงของเราด้วย แล้วโรคที่พบได้บ่อยในช่วงหน้าร้อนกับสัตว์เลี้ยงก็ได้แก่ฮีทสโตรกค่ะ ถ้าเกิดเราเห็นสัตว์เลี้ยงมีอาการหอบ น้ำลายไหล ร่างกายอ่อนเพลีย รวมไปถึงอาเจียน เบื้องต้นก็ต้องรีบพาสัตว์เลี้ยงเข้าไปอยู่ในที่ร่มและดื่มน้ำ พร้อมกับใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัว หรือถ้าหากมีอาการรุนแรงก็ควรต้องพาไปพบสัตวแพทย์ทันทีค่ะ นอกจากนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงการพาสัตว์เลี้ยงไปออกกำลังกายในช่วงที่มีแดดร้อนจัด รวมถึงไม่ทิ้งสัตว์เลี้ยงเอาไว้ในรถตามลำพังด้วยนะคะ ภาวะขาดน้ำอาการจะคล้ายๆกับฮีทสโตรกนั่นคือในเบื้องต้นจะมีอาการหอบค่ะ ร่างกายอ่อนเพลียและปากแห้ง แต่ก็สามารถป้องกันได้ด้วยการให้สัตว์เลี้ยงดื่มน้ำที่สะอาด และหมั่นเปลี่ยนน้ำให้สัตว์เลี้ยงอยู่เสมอ ถ้าเกิดต้องการพาออกไปนอกบ้านแล้วก็เราควรต้องพกน้ำดื่มให้สัตว์เลี้ยงดื่มระหว่างทางด้วยนะคะ โรคหัวใจ โดยเฉพาะสุนัขที่มีอายุมาก และสุนัขที่เป็นโรคอ้วนค่ะ เพราะในช่วงที่มีอากาศร้อนอบอ้าวมากๆ ก็อาจจะทำให้หายใจไม่สะดวก ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ และเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ ดังนั้นอาจจะลดเวลาในการออกกำลังกาย หรือการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงหน้าร้อนลง โรคระบบทางเดินอาหาร เรื่องอาหารการกินก็ควรต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ เพราะหากอาหารหรือน้ำมีการปนเปื้อน ก็อาจจะทำให้สัตว์เลี้ยงท้องเสีย อาเจียน หรือลำไส้อักเสบได้ ฉะนั้นควรให้อาหารเป็นมื้อ แล้วเปลี่ยนน้ำดื่มบ่อยๆ รวมถึงหมั่นทำความสะอาดของใช้ของสัตว์เลี้ยงให้สะอาดอยู่เสมอด้วยค่ะ สำหรับวิธีดูแลสัตว์เลี้ยงในช่วงหน้าร้อน เราต้องหมั่นสังเกตอาการของสัตว์เลี้ยงค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นสุนัขหรือแมวมีอาการผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นห้อย เหงือกแห้ง น้ำลายไหลเยอะ หายใจหอบเหนื่อย รวมไปถึงมีอาการท้องเสีย อาเจียน หรือขาสั่น ก็สามารถปฐมพยาบาลในเบื้องต้นได้ ด้วยการนำเอาสัตว์เลี้ยงไปอยู่ในที่ร่ม ให้กินน้ำ และห่มด้วยผ้าเช็ดตัวชุบน้ำบิดหมาดๆ จากนั้นค่ะ ให้รอดูอาการ ถ้าเกิดอาการยังไม่ดีขึ้นค่อยนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ทั้งนี้เราไม่ควรจะใช้น้ำเย็นราดไปที่ตัวสัตว์เลี้ยงโดยตรงนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการช็อกได้ค่ะ นอกจากนี้ยังต้องเตรียมน้ำให้เพียงพอและอยู่ในที่ร่ม ควรให้กินอาหารเปียกแทนอาหารเม็ดเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำที่ร่างกายจะได้รับ นอกจากนี้ควรให้อยู่ในที่ร่มตอนแดดจัดด้วย เพราะถึงแม้ว่าน้องหมาน้องแมวจะชอบอาบแดด แต่การตากแดดจัดๆในช่วงที่มีอุณหภูมิสูง ก็อาจส่งผลทำให้เกิดอาการฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดได้ค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวหลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตค่ะ หลายครั้งเรามองว่าเป็นเรื่องเล็กแล้วก็ปล่อยผ่านไปทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวที่เราพบเจอเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและไม่ควรมองข้าม วันนี้เราจะนำเสนอในประเด็นอะไรบ้างนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดจะพูดถึงศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะ ต้องขออนุญาตแบบกลับไปนิดนึงว่าองค์ความคิดของเราเนี่ยคือเราจะมองว่าธรรมนุษย์กับธรรมชาติเป็นสิ่งเดียวกัน เราจะมองทุกอย่างเป็นองค์รวม ถ้าในมุมของแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ เราจะเชื่อว่าหัวใจมีหน้าที่ในการปั๊มเลือดไปเลี้ยงทั้งร่างกายใช่ไหมคะ แต่ในทางการแพทย์แผนจีนนะคะ เราจะมีความคิดว่า นอกจากหัวใจทำหน้าที่ในการปั๊มเลือดไปเลี้ยงทั้งร่างกายแล้วเนี่ยจะยังมีพลังงานที่ทำหน้าที่ในการพาเลือดพาสารอาหารพาสารต่างๆเนี่ยไปเลี้ยงทั้งร่างกายด้วยซึ่งพลังงานตรงนั้นนะคะเราจะเรียกว่าชี่นะคะแล้วรวมไปถึงนอกเหนือจากหัวใจที่ทำหน้าที่ในการปั๊มเลือดแล้วเนี่ยอวัยวะในทุกๆอวัยวะก็จะมีพลังงานเป็นของตัวเองที่จะทำหน้าที่ในการรับเลือดรับพลังงานสารอาหารเข้าแล้วก็เปลี่ยนแปลงสารอาหารพลังงานเหล่านั้นมาเป็นพลังงานของอวัยวะต่างๆดังนั้นถ้าเกิดจะสรุปเลยง่ายๆว่าแพทย์แผนจีนคืออะไรก็คือเป็นศาสตร์ทางการแพทย์อย่างแขนงหนึ่งที่เราให้ความสำคัญในเรื่องของความสมดุลแล้วก็องค์รวมค่ะ ถ้าถามว่าจุดเด่นของเราเนาะในเรื่องของของศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะคือเราจะพยายามที่จะใช้วิธีการรักษาแบบธรรมชาติมากที่สุดนะคะเราจะไม่ค่อยได้มีเรื่องของการใส่สารเคมีอะไรเข้าไปในร่างกายแต่อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่ารูปแบบของการรักษาค่ะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์การแพทย์แขนงไหนก็ตามทุกคนมีแนวคิดเป้าหมายว่าอยากจะให้คนไข้หายจากโรคแต่วิธีการในการที่จะให้คนไข้หายจากโรคเนี่ยก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปแพทย์แผนจีนนะคะเราจะโดดเด่นในเรื่องของศาสตร์การป้องกันและฟื้นฟูคนไข้มากกว่าและก็จะมีบางโรคที่เราค่อนข้างถนัดแล้วเราก็ค่อนข้างเด่นในเรื่องของการรักษานั้นเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนไข้ที่โดนปาหัวแตกมาแล้วก็มาเย็บเราเราก็อาจจะไม่เป็นแบบนั้นแต่เราจะเด่นกับคนไข้ที่ปวดหัวจังเลยค่ะหมอปวดเรื้อรังจังเลยเป็นมานานแล้วนอนไม่หลับรักษาไม่ได้เราก็จะเด่นในด้านนั้นแล้วก็เน้นเรื่องของการฟื้นฟูองค์รวมของร่างกายหลังจากที่คนไข้ป่วยหนักมาแล้วหรือว่าผ่านการผ่าตัดใหญ่มาอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าทำแพทย์แผนจีนนะคะเราจะเอ่ออย่างนี้ดีกว่าถ้าในมุมของแพทย์แผนปัจจุบันสมมติว่าเราเป็นหวัดเนาะเราก็จะเห็นว่าคนไข้เป็นหวัดเราจะรักษาคนไข้ที่เป็นหวัดแต่ในทางแพทย์แผนจีนนะคะเราจะวิเคราะห์ไปมากกว่านั้นอีกว่า เป็นหวัดเนี่ยอากาศร้อนมากๆเราก็เป็นหวัดอากาศหนาวมากๆเราก็เป็นหวัดบางทีอากาศแห้งๆชื้นๆเราก็เป็นหวัดอีกเฮ้ยทำไมมันต่างกันล่ะแล้วรูปแบบของหวัดก็จะแตกต่างกันไปทำไมบางคนเป็นหวัดแล้วน้ำมูกไหลเยอะบางคนเป็นหวัดแล้วไอเป็นคนบางหวัดเป็นหวัดแล้วน้ำตาไหลเยอะหรือบางคนไม่มีอาการเหล่านี้เราจะมองต้นเหตุของการเกิดโรคก่อนค่ะว่าเออคนไข้เนี้ยต้นเหตุของการเกิดโรคเกิดจากอะไรโดยวิธีการก็อาจจะเป็นของการแมะจับชีพจรดูพลังงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายและดูสาเหตุว่าคนไข้ไปที่ไหนมาวิธีการในการรักษาค่ะก็จะแตกต่างไปเฉพาะกับคนไข้แต่ละท่านที่มาหาเราโดยมากันเจอครั้งแรกเนี่ยเราจะไม่บอกว่าเธอเป็นอันนี้เอายาไปจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่เราจะต้องมานั่งคุยกันก่อนแล้วก็ซักประวัติกันจับแมะชีพจรกันก่อนที่จะทำการรักษาเช่นถ้าเราจับบริเวณของปอดเราก็จะได้รับรู้ว่าเออปกติแล้วระบบ respiratory system ของคนไข้เป็นยังไงบ้างปกติแล้วหายใจลึกไหมหายใจสุดไหมเราจะเข้าใจในมุมนั้นหลังจากที่เรารู้ได้แล้วอะค่ะว่าอวัยวะของคนไข้เป็นยังไงเราก็จะไปรักษาที่ต้นตอของอวัยวะนั้นเพราะว่าสำหรับบางท่านนะคะนอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่ดีมันมีแบ่งแยกไปได้หลายอย่างมากบางคนนอนหลับ หลับไม่ลึกเข้าหลับเข้านอนหลับยาก บางคนเข้าหลับง่ายค่ะหมอแต่ตื่นกลางดึก ตื่นตอนตีสองด้วยตีสามไม่รู้ทำไมอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยไม่ไม่ได้หลุดไปจากเวลาอื่น หรือบางคนหลับฝันเยอะฝันไม่หยุดเลยตื่นมาเหมือนไม่ได้นอนเลยค่ะคุณหมอ อันนี้ก็จะมีต้นเหตุที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ค่ะก็ถ้าเกิดพูดถึงสมุนไพรนะคะ ทางฝั่งของแพทย์แผนจีนเราเนี่ยเราก็จะมีการใช้ยาจีนเนาะเราจะต้องเราอาจจะแยกกันก่อนระหว่างตัวสมุนไพรที่เป็นชนิดชนิดไป กับทางแพทย์แผนจีนยาจีนที่ออกมาเป็นตำรับ ทางแพทย์แผนจีนเราอะค่ะเราให้ความสำคัญกับระบบเรียกว่าความสมดุลของร่างกาย ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราจ่ายยาส่วนใหญ่ เราจะไม่ค่อยจ่ายยาที่เป็นตัวใดตัวหนึ่ง เพราะว่าเขาก็จะมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างอย่างสมมติยาตัวนี้อาจจะฤทธิ์เย็นมาก ถ้าเราจ่ายตัวเดียวเขาก็จะเย็นมากๆ ถ้าคนไข้พื้นฐานร่างกายไม่ได้ร้อนมาก ใส่ยาเย็นมากเข้าไป ก็จะกลายเป็นเอาอยู่ดีๆก็เย็นหนาวสั่นอยู่ข้างในขึ้นมา ดังนั้นส่วนใหญ่อะค่ะทางแพทย์แผนจีนเราจะจ่ายยาเป็นตำรับ ก็จะเป็นการรวมกันก็คือเหมือน personalize ยาให้เข้ากับคนไข้ท่านนั้นมากที่สุด แล้วก็ดูว่าอวัยวะไหนขาดตรงไหนก็เสริมตรงนั้น อวัยวะไหนแข็งแกร่งมากจนเกินไป แล้วก็จะไปดึงความแข็งแกร่งของเขาออกเงี้ยค่ะ ดังนั้นแพทย์แผนจีนก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึง ส่วนถามว่าแล้วสมุนไพรจีนสามารถใช้ได้กับทุกคนไหม ต้องบอกว่าถ้าผ่านมือของแพทย์แผนจีนที่ผ่านการรับรองเรียบร้อย บอกเลยว่าสามารถใช้ได้กับทุกท่าน เพราะเรามีความความสามารถที่จะจัดยาให้เข้ากับทุกๆคนได้ ให้เข้ากับตัวของผู้เข้ารับบริการหรือว่าคนไข้ของเรานะคนนั้นได้ค่ะใช่
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้วค่ะ เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารและเทรนด์ที่น่าสนใจของโลกที่เราไม่ควรพลาดกับทันข่าวรอบวันค่ะ
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เปิดตัวเทคโนโลยี Proton Counting ซี ที นวัตกรรมล่าสุดในการตรวจทางรังสีวิทยา เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ก้าวสู่ยุคใหม่แห่งการวินิจฉัยที่แม่นยำ ในงาน Unlock the Future of Screening and Diagnostics with Proton Counting ซี ที เทคโนโลยี โดยมีคุณแบร์รี่ วอลฟแมน Senior Executive Director of Operations โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เป็นประธานเปิดงาน พร้อมย้ำความมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ที่ทันสมัย ยกระดับมาตรฐานการดูแลสุขภาพ การนำ Proton Counting ซี ที เข้ามาใช้เป็นก้าวสำคัญของการแพทย์ที่แม่นยำ ในการวินิจฉัยโรคในระยะเริ่มต้น สร้างความปลอดภัยให้กับผู้ป่วย ในงานยังมีการเสวนาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ กับประสบการณ์ตรงในการใช้ Proton Counting ซี ที ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เฉพาะทางในด้านรังสีวิทยา ประสาทวิทยา โรคปอดและระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจและเวชศาสตร์พันธุกรรม
ผมเชื่อว่าอย่างที่ผมเรียนเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยหลังจากเราเรียนรู้เกี่ยวกับ ซี ที โฟตอนเยอะๆเนี่ยเราคงจะมีข้อมูลมากขึ้นกว่านี้นะฮะ สำหรับผมเนี่ยการได้ข้อมูลที่ชัดเจนในแง่ของหลอดเลือดสมองช่วยผมวางแผนการรักษาได้อย่างรวดเร็วหลังจากด้วยการทำงานแล้วก็ลด ค่าใช้จ่ายบางอย่างซึ่งสมัยก่อนมันต้องใช้ สองสาม เทสเพื่อจะตอบคำถามเหล่านั้นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอันหนึ่งที่เกิดขึ้นภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยที่เรามี
สภาผู้บริโภคร่วมกับภาคีเครือข่ายผู้บริโภคจัดงานวันสิทธิผู้บริโภคสากลซึ่งตรงกับวันที่ สิบห้า มีนาคมของทุกปีโดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดการเปลี่ยนผ่านที่เป็นธรรมสู่วิถีชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อยกระดับสิทธิผู้บริโภคไทยให้ทัดเทียมสากลพร้อมเสนอข้อเรียกร้องนโยบายต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เจ็ด ข้อ อาทิ เสนอผลักดันกฎหมายให้ผู้บริโภคซ่อมเปลี่ยนสินค้าที่มีความชำรุดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเรียกร้องให้ภาครัฐสนับสนุนนโยบายขนส่งสาธารณะให้ทุกคนเข้าถึงได้ในราคาที่เป็นธรรม สนับสนุนให้มีการพัฒนาเรื่องอาหารปลอดภัยเป็นต้น ขณะเดียวกันประชาชนไม่จำเป็นต้องรอนโยบายจากภาครัฐ แต่สามารถลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเอง โดยเลือกสนับสนุนผู้ประกอบการที่มีความรับผิดชอบ เพื่อกำหนดผู้ผลิตและผู้ขาย สร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นต่อสาธารณะต่อไป
อี อี ซี Engineering Network ตอบรับเทรนด์โลกสีเขียว เปิดงาน The Nova Expo สองพันยี่สิบห้า งานเดียวที่รวบรวมนวัตกรรมเทคโนโลยีสำหรับอุตสาหกรรมการก่อสร้างสมัยใหม่ครบถ้วนที่สุดกว่า หนึ่งร้อย บริษัท ทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีการสัมมนาเพื่อโลกสีเขียว นับเป็นการรวมตัวความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่จากทุกภาคส่วนเพื่อลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคม ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ซึ่งคาดว่าตลอด สาม วันของการจัดงาน มีผู้เข้าร่วมงานกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจหลายพันล้านบาท
กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School Project ระหว่างบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนกับสถานศึกษาในกรุงเทพมหานครจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด แห่งพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เกิดกระบวนการเรียนรู้มากขึ้นและเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างนวัตกรรมในมุมธุรกิจส่งเสริมให้เด็กใช้ชีวิตในสังคมเมื่อจบการศึกษาได้อย่างมั่นคงต่อไป ด้านนายปิยวัฒน์ ฐิตะสัทธาวรกุลรองประธานกรรมการบริหารบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนกล่าวว่าบริษัทพร้อมร่วมมือกับทุกโรงเรียนในเครือข่ายในการเป็นแหล่งเรียนรู้พัฒนาอาชีพด้วยปณิธานสร้างเยาวชนสู่มืออาชีพเมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษาแล้วสามารถบรรจุทำงานหรือศึกษาต่อเนื่องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และหวังว่าความร่วมมือครั้งนี้จะขยายตัวไปทั่วประเทศและไปสู่ภูมิภาคต่อไป
กุสินาราหรือกุสินครรัฐอุตตรประเทศสาธารณรัฐอินเดีย สังเวชนียสถานแห่งที่สี่ในสมัยพุทธกาล เป็นเมืองเอกหนึ่งในสองของแคว้นมัลละ ตรงข้ามฝั่งแม่น้ำคู่กับเมืองปาวะ ที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน และเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระโคตมะพุทธเจ้า ความหนาแน่นของประชากรชาวอินเดียมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกทำให้ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากยังคงเดือดร้อน ลำบาก และการเจ็บไข้ได้ป่วยยังคงยากในการเข้าถึงสถานพยาบาล และเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ให้มีลมหายใจต่อชีวิตอยู่ได้ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของสถานพยาบาลกุสินารา โดยวัดไทยกุสินารา ซึ่งสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในแดนพุทธภูมิอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แรกเริ่มเดิมทีเป็นเพียงมุมเล็กๆที่ตั้งขึ้นเพื่อแจกจ่ายยา โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุเอ็ด คชเสนี เป็นโยมอุปถาก จากนั้นคณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลได้ร่วมมือกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี สมัยพณท่านทวัชชัยทวีศรี อดีตเอกอัครราชทูต ได้ริเริ่มเชิญมูลนิธิฮานนามซิง ฮาอันกอ สัจเทพ มีคุณกรูมักซิง สัจเทพ คณบดีชาวไทยอินเดีย ซึ่งมีคลินิกการกุศลที่นครกรุงเดลีอยู่แล้ว ให้มาตั้งคลินิกที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช เพื่อดูแลรักษาพยาบาล และสงเคราะห์การรักษาพยาบาลแก่สาธารณชนผู้ด้อยโอกาส และขาดกำลังทรัพย์ ต่อมามูลนิธิสถานที่ไม่ตั้งอยู่ในความประมาท คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้เดินทางมาไหว้พระปฏิบัติธรรมที่วัดไทยกุสินารา และได้เห็นพ้องต้องกันว่า การตั้งคลินิกแห่งนี้มีประโยชน์ใหญ่หลวงนัก จึงเสนอให้ขยายกิจการออกไปเป็นสถานพยาบาล เพื่อรองรับชาวไทยที่มาแสวงบุญ และเป็นผลดีต่อการฟื้นฟูพระศาสนา รวมถึงเป็นการบำเพ็ญประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ จึงได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้น
อาตมาได้อยู่ตรงที่สถานที่ปรินิพพาน เห็นถึงความสำคัญของลมหายใจ การที่ลมหายใจจะหมดลมหายใจเนี่ยมันชั่วแวบเดียว ฉะนั้นการที่เราได้ดูแลลมหายใจสามารถรักษาลมหายใจให้คนที่นั่น เป็นบุญกับคนที่ได้ทำและต่อชีวิตให้คนที่เข้ามารักษาการพยาบาลสาธารณสุขของคนอินเดีย ยังเข้าไม่ถึง เคยถามคนว่าทำไมคุณ ถึงผ่านโรงพยาบาลมาหลายโรงพยาบาล มาที่นี่เพราะอะไร เขาให้คำตอบว่า เขาได้ยาดี เขาได้หมอดีจากการรักษาที่นี่ไม่ใช่เฉพาะคนท้องถิ่น แต่คนนอกเขตที่มาจากไกล และสิ่งที่ สำคัญ คือเป็นการเผยแผ่หานพระศาสนาในต่างประเทศทำให้คนได้รู้จักพระพุทธศาสนา และทำให้คนได้รู้จักน้ำใจของคนไทย
ปัจจุบันสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก ประกอบด้วย ห้องตรวจ ห้า ห้อง ห้องเอ็กซเรย์ ห้องอัลตราซาวด์ ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์เลือด ห้องกายภาพบำบัด คลินิกพิเศษเฉพาะทาง ห้องฝึกปฏิบัติสมาธิสมดุลกายจิต ห้องพักแพทย์อาสาสมัครปฏิบัติงาน ห้องพักฟื้นชั่วคราวพระเถระผู้ใหญ่ ห้องปฐมพยาบาลพักฟื้นสำหรับผู้เดินทางมาแสวงบุญ โดยการให้บริการแก่ผู้ป่วยทุกเชื้อชาติ ภาษา ศาสนา และวรรณะ ทั้งในเขตพื้นที่โดยรอบและเมืองใกล้เคียง เช่น โครัคปู หรือแม้แต่เมืองที่อยู่ไกลออกไป เช่น ไวสาลีเป็นต้น โดยคิดค่าบริการเพียง สิบสอง รูปี หรือ หก บาท รักษาทุกโรค และทุกวันพระ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันเฉลิมพระชนมพรรษา เปิดรักษาฟรี โดยมีพระวิเทศวชิรยานวิ รักษาการเจ้าอาวาสวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเป็นผู้บริหารและดูแล
ขอเชิญชวนโยมทั้งหลาย ร่วมบุญ การสร้างโรงพยาบาล ที่ประเทศอินเดีย เมืองพุทธภูมิที่จริงการ บริจาคเงินการสร้างโรงพยาบาลเนี่ย ทำที่ไหนก็ถือว่าเป็นบุญทั้งนั้น แต่บัดนี้อยากเชิญชวนให้คน ทำที่สถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานฉะนั้นการได้บริจาค ทำบุญที่นั่นก็มีความเชื่อว่าเป็นการต่ออายุ ของคนที่บริจาคได้อานิสงส์ก็คือได้มีอายุและเป็นการรักษาธาตุขันธ์ เป็นการไม่เจ็บไม่ป่วยและมีความเจริญในทางร่างกายและจิตใจและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้บูชาองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าณสถานที่ที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน
ทั้งนี้เปิดโอกาสให้สาธุชนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโรงพยาบาลกุสินารา ผู้ที่สนใจสมทบทุนการสร้างสามารถร่วมได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาต เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช หรือธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ ชื่อบัญชีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพและการใช้ชีวิตให้มีคุณภาพ ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ